ตัวเต็งอีกคนนะครับสำหรับงานนี้ครับสำหรับน้องเต๋าครับอยู่ที่เก้าครับผม
กิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรรวมทั้งหมดเก้าร้อยเพชรนะครับน้องๆโอ้โห
มาเอาแล้วโดนเปิดก่อนนะครับผมจังหวะนี้ได้ปืนพักมาครับผม
รอบนี้เยอะมากเลยนะครับผม เป็นกิจกรรมกระชับมิตรแคนนะครับ
หัวไปเลยครับผม
ระหว่างแคน เอ็ม แอล My Love นะครับผมของลุงเองนะ แล้วก็ทางด้านของแคน ATM นะฮะ ATM สี่ ATM นี่เองนะครับผม เกมจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับผม เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมน้องๆ กิจกรรมมีทั้งหมด สอง เกมนะครับน้องๆฟังย้ำเลยนะ สอง เกมนะครับผม เกมแรกเป็นโหมดโซโล่นะฮะ ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง สามร้อย เพชรนะครับผมน้องๆ ที่หนึ่งแค่นั้นนะ ยิงเยอะคิวเยอะไม่เกี่ยวนะครับ เอาที่หนึ่งเท่านั้น สามร้อย เพชรนะครับผม แล้วก็เกมที่สองเป็นโหมดดูโอนะครับผม โหมดดูโอ อันดับหนึ่งเท่านั้นเหมือนกันนะครับผม ที่หนึ่ง เอาไปอีก หกร้อย เพชรนะครับผม โอ้โห รอบนี้แจกหนักจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุนของลุงด้วยนะครับผม ใจดีมากเลย เก้าร้อย เพชรกันเลยทีเดียวนะรอบนี้นะ ฝากถึงน้องๆแคน ATM แล้วก็น้องๆของแคน เอ็ม แอล My Love ของลุงด้วยนะครับผม กติกาก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ห้ามเกรียน ห้ามโปร ห้ามคอม ห้ามบั๊ก ห้ามดราม่านะครับผม แล้วก็
Okay.
ห้ามย่อให้กันด้วยนะครับผม เจอเพื่อนก็วิ่งหนีไปนะครับผม ไม่ยิงก็วิ่งหนีไปนะ <laughs> ลุงสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานนะครับผม เพื่อกระชับมิตรนะครับผม ระหว่างแคน เอ็ม แอล My Love นะครับผม แล้วก็ทางด้านของ โฟร์ ATM นะครับ หรือว่า สี่ ATM นั่นเองนะครับผม โอ้โห แคนน้องใหม่นะครับผมที่เพิ่งรู้จักกันเนาะ แล้วก็ทางด้านของอยากกระชับมิตรแคนนะครับ แคนไหนที่สนใจอยากกระชับมิตรแคนกับแคนลุงก็สามารถทักลุงมาได้นะครับ ทุกแคนเลยนะลุงกระชับมิตรแคนแล้วก็ไม่ได้ท้าอะไรเลยนะครับผม คือแบบว่าเราเล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับผม เพื่อน้องๆจะได้กล้าแสดงออกแล้วก็มีเพื่อนใหม่ๆนะครับผม อยากให้น้องๆเล่นเกมด้วยความสุขนะครับผม กติกาก็ไม่มีอะไรมากมายก็ประมาณนี้นะครับน้องๆ ห้ามเกรียนห้ามบั๊กห้ามโปรห้ามดราม่านะครับผม ห้ามย่อให้กันด้วยนะครับผม เกมก็เริ่ม หนึ่งทุ่มตรงนะครับผม เกมเริ่มหนึ่งทุ่มตรงนะครับผม ใครเข้าไม่ทันก็อย่าอย่าดราม่านะครับผม อย่าเสียใจนะ เพราะว่าน้องๆเข้าช้ากันเองนะครับผม สามารถเข้าเล่นกันได้ทุกๆแคนเลยนะ ไม่ว่าแคน ATM จะมาเยอะ ATM จะมาน้อยนะครับ เราก็จะไม่ดราม่ากันนะ เพราะว่าลุงสร้างเพื่อความสนุกสนานนะครับผม เดี๋ยวยังไงกิจกรรมหน้ามีอะไรที่ดีๆกว่านี้ลุงก็จะมารายงานตรงช่องนี้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับ ใครคนไหนน้องๆคนไหนที่มีข้อสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์สอบถามลุงได้นะ ลุงก็จะไปตอบทุกๆคอมเมนต์เลย โอเคนะครับผม พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับผม หนึ่งทุ่มตรงเจอกันนะครับ หนึ่งทุ่มตรงนะ กดเริ่มเกม อ่า หนึ่งทุ่มสิบนาทีนะครับ เกม เอ่อ เกมแรกจะเริ่มที่หนึ่งทุ่มตรง กดสร้างห้องแล้วก็กดเริ่มเกมหนึ่งทุ่มสิบนาทีนะครับ ขอให้น้องๆพร้อมเพรียงกันด้วยนะครับผม โอเคแล้วเจอกันนะครับ พรุ่งนี้น้องๆทั้งสองแคนเลย โอเคแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ มีโอกาสให้พี่เทนปั๊มยาครับจังหวะนี้ เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วครับโอ้โหแล้วพี่เทน เลือดหนีแล้วขว้างระเบิดไปครับจังหวะนี้ เอายังไงล่ะครับผมเอาแตกไปอีกหนึ่งแล้วครับเหลือหนึ่งหนึ่งแล้ว ลูดตั้งไอ้วอปิดโอ้โหยังไอ้ไวมากครับ พี่จะแตกแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหหมดไปสองตีแล้วครับพี่เทนหมด